JK โนสวัสดีค่ะ บ้านมือสองสวยๆ พร้อมที่ดินกว้างๆนะคะ แปลงนี้อยู่บนที่ดินขนาด 200 ตารางวาเลยค่ะ มีสนามหญ้าให้เด็กๆวิ่งเล่นด้วยนะคะ หรือจะเลี้ยงสัตว์ก็ได้ค่ะทุกท่านพื้นที่กว้างมากเลยทีเดียวค่ะ ตอบโจทย์แห่งการอยู่อาศัยเลยทีเดียว บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ติดแอร์แล้วทุกห้องค่ะ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมด การเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ อยู่ติดกับที่ว่าการอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ บ้านอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านค่ะ สะดวกสบายไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวเจ้าของขายเอง สนใจต่อรองราคากันได้นะคะ แปลงนี้เจ้าของขายอยู่ที่ล้านต้นๆนะคะ ก็ประมาณ 1,400,000 บาท ราคารวมค่าโอนให้แล้วนะคะ พื้นที่ 200 ตารางวาพร้อมบ้านพักค่ะ สามารถเข้าอยู่ได้เลย สนใจติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดชมแปลงจริงนะคะ โทรได้เลยนะคะ มีเบอร์ติดต่อใส่ให้ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะทุกท่าน เน้นโทรคุยนะคะ เพื่อความสะดวกและเพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ ก็ควรเดินทางไปชมแปลงจริงก่อนตัดสินใจด้วย สวัสดีค่ะ